สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมคณะรัฐมนตรีกับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับ ทางรายการเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียน ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมือถือดินไลน์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารนะครับ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติครับ วันนี้ ที่ประชุมรัฐมนตรี มีมติผ่อนผันแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา เราไปติดตามรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากเกิดความขัดข้องบางประการที่ทำให้ทางการเมียนมานะคะซึ่งเป็นประเทศต้นทางค่ะไม่สามารถที่จะดำเนินการรองรับบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานที่นายจ้างยื่นไว้ได้ค่ะทำให้ขั้นตอนการยื่นคำขออนุญาตทำงานซึ่งเป็นขั้นตอนภายหลังจากการมีการรับรองบัญชีรายชื่อดังกล่าวจากประเทศต้นทางนะคะและการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะจึงมีความจำเป็นจะต้องผ่อนผันให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาตามบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและสามารถที่จะทำงานในราชอาณาจักรไทยต่อไปได้อีกหกเดือนค่ะซึ่งก็เป็นระหว่างวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะทั้งนี้เพื่อให้นายจ้างและคนต่างด้าวไปจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนอันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานจนกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะซึ่งแนวทางดังกล่าวนะคะก็ จะมีข้อสรุปดังนี้ค่ะกลุ่มเป้าหมายค่ะเป็นคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะก็จะมี สี่ ขั้นตอนด้วยกันค่ะดิฉันขอสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะเพื่อเป็นการผ่อนผันให้กลุ่มคนต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานเป็นระยะเวลา หก เดือนตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม หกแปด จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะให้คนต่างด้าวไปดำเนินการตรวจสุขภาพกับสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชนและขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนโดยยกเว้นกรณีทำงานกับนายจ้างในกิจการซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องเข้าประกันสังคมที่จะต้องทำประกันสุขภาพค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตแทนแรงงานคนต่างด้าวภายในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะพร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและวางหลักประกัน หนึ่งพัน บาทต่อการจ้างคนต่างด้าวหนึ่งคนยกเว้นบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศจะที่ได้รับมอบหมายจากที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้างค่ะเนื่องจากได้วางเงินหลักประกัน ห้าร้อย ห้าล้านบาท ไว้กับกรมการจัดหางานเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะจะให้นายทะเบียนพิจารณาคำขออนุญาตทำงานให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะและเมื่อตรวจสอบคำขอและเอกสารหลักฐานต่างๆเห็นว่าถูกต้องนะคะและครบถ้วนแล้วก็ให้สามารถอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานได้จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และขั้นตอนที่สี่ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนให้คนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำงานไปดำเนินการขอรับการตรวจลงตราค่ะ ซึ่งสำหรับการ ดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้มีการเสนอ ให้ กระทรวงสาธารณสุขนะคะและสำนักการแพทย์ดำเนินการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแก่คนต่างด้าวตามกลุ่มเป้าหมายค่ะรวมถึงให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจลงตราให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องด้วยค่ะและนั่นก็คือสามเรื่องสามวาระที่ตั้งใจจะมาแถลงในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติม